สวัสดีครับ เพื่อนพ้องน้องพี่ผู้รักความก้าวหน้าและความยั่งยืนของการเกษตร วันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับมาอยู่ที่หมู่สิบเอ็ด บ้าน ทุ่งระยะ ตำบลทุ่งระยะ อำเภอสวีจังหวัดชุมพร เพื่อมาติดตามผลการทำงานของสามเกลอเวอร์แพน เวอร์แพนเวอร์แพนไคโตซานและปุ๋ยอินทรีย์ทางดินตราหญิงเกษตร วันนี้ผมเดินทางมาที่นี่ เพื่อจะมาติดตามผลการทำงานของคู่หูมหัศจรรย์นะครับ แล้วก็เจ้าของสวนแห่งนี้คือพี่อนันทศักดิ์กลับนั่นคือนามสกุลของท่านเป็นเจ้าของสวนแห่งนี้ แต่ก่อนที่จะเจอกับพี่อนันทศักดิ์นั้นนะครับเรามาเจอกับผู้ที่แนะนำผลิตภัณฑ์ให้กับพี่อนันทศักดิ์และสำคัญครับเขาเป็นคนที่พยายามแนะนำจนวันหนึ่งพี่อนันทศักดิ์ถึงกลับใจนะครับมาใช้ผลิตภัณฑ์คู่หูเป็นอย่างไรนั้นมาพบกับผู้แนะนำผลิตภัณฑ์ท่านนี้ครับสวัสดีครับท่านครับ สวัสดีครับครับผม คุณพี่มีนามอยู่แล้วว่า
สุนันท์
นามสกุลครับ
โลมา
สุนันท์โลมานะครับ พี่สุนันท์ครับ ที่แห่งนี้ผมไม่ได้กล่าวเกินเลยใช่ไหมครับเป็นพื้นที่ของคุณพี่อนันทศักดิ์
ครับ
แล้วเขาเป็นเจ้าของสวนแห่งนี้เนี่ย แล้วเขาปลูกทุเรียนพันธุ์อะไรครับ
พันหม่อนทองครับ
หมอนทองนะครับขณะนี้อายุทุเรียนอายุกี่ปีแล้วครับ
สามปีเก้าเดือน
สามปีก็เดือนนะครับเป็นพันธุ์หมอนทอง มีทั้งหมดจำจำนวนกี่ต้นครับเนี่ย
สองร้อยต้น
สองร้อยต้น เห็นว่าพี่เป็นผู้แนะนำผลิตภัณฑ์คู่หูมหัศจรรย์ให้กับพี่อนันทศักดิ์ ช่วยแนะบอกผมสักนิดหนึ่งครับว่ามันเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างไรและเขาเชื่ออย่างไรไม่เชื่ออย่างไรช่วยบอกผมสักนิดเถอะครับ
เขาไม่เชื่อ
ตอนเมื่อตอนไหนตอนที่เริ่มใหม่ยังไงตอนปลูกทุเรียนปีไหนครับ
ปีซ่อง
ครับ
เขาเรียนเขาปีซ่อง
ครับ
ถึงไปแนะนำให้เขาก็ไม่เชื่อเขาไปเชื่อคนคนอื่นคนน้อนะ
อ๋อเป็นคนนอก
อ่า
ครับ แล้วเขามาเริ่มเชื่อเมื่อไหร่ครับ
เนี่ย เนี่ย
เมื่อทุเรียนอายุเท่าไหร่ครับ
สามปีเนี่ยเราสามปีสี่เดือน
อ๋อก็เพิ่งเชื่อเองสิครับ
อืมเพิ่งเชื่อ
ตอนปีนั้นน่ะเขายังไม่เชื่อตอนที่ต้นทุเรียนอายุได้หนึ่งปีเขาไม่เชื่อ ตอนนั้นทุเรียนมันมีปัญหาอะไรครับ
เฮ้ยเขาเรียก
โรค
ไม่ไม่ไม่โหก็ยังไม่มีเขาเชื่อกับข้องกับ นักวิชาการ
อ๋อ
นักวิชาการมา
แล้วแนะนำเขายังไงครับ
ซึ่งเขา ซึ่งเขาผ่าหญ้ามาค่ายกัน ซึ่งชีดไปก็ไม่ได้ไม่มีผลเลยเลย
ไม่เห็นใบไม่เห็นอะไรเลย
หมดเป็นแสนแล้วเฉพาะหญ้าตัวนั้นนะ
ครับ
ตอนมาตัวนี้ที่ได้มาปนี้
อ๋อ หมายความว่าตอนนั้นพี่อนันทศักดิ์ก็พานักวิชาการมาดูเพื่อจะทำเป็นสวนของตัวเองถูกไหมครับเขาก็เลยไม่เชื่อว่าเรามีคู่หูแต่พี่สุนันท์น่ะรู้จักมาก่อนแล้ว
อืม รู้จักมาก่อนแล้ว
รู้จักมาก่อนกี่ปีแล้วครับพี่อนันทศักดิ์อะพี่สุนันท์นะครับ
สามสี่ปีแล้ว
อ๋อพี่สุนันท์รู้จักมา สามสี่ ปีแล้วนะครับและไม่แนะนำเขาไม่เชื่อเขาไปเชื่อของผลิตภัณฑ์ตัวอื่นถูกไหมครับซึ่งมีราคาสูง
อืมตัวอื่นตัวอื่น สู้
หมดเงินไปเป็นแสนแล้ว
เป็นแสน
ปีที่สองเขาก็ยังไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
ปลูกมาปีที่สองก็ยังไม่เชื่ออีก
ยังยังไม่เชื่อ
ปีที่สาม ก็ยังไม่เชื่อ
ก็ยังไม่เชื่อ
โอ้ พี่สุนันท์ไปพูดยังไงจนเขายังไม่เชื่อครับ
บอกถ้าว่า ไม่เชื่อตัวนี้ก็ต้องออกจากตรงนี้ไม่ไม่ไม่อยู่ได้
พี่สุนันท์บอกว่าถ้าไม่เชื่อตัวนี้ผมก็จะไม่อยู่นี่ไม่ดูแลสวนให้แล้วนะ
ไม่ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่
แต่เมื่อพี่สุนันท์อยากให้เขาใช้ และทำยังไงเขาถึงบอกเอ้าใช้เถอะมันยังไงเป็นไม้เด็ดยังไงครับ
แล้วเขาก็ไปค้นห้านี่กับ YouTube
ครับ
ไปค้นห้านั่นแหละซึ่งบอกไปซื้อมาได้เลย
ครับ อ๋อพอเราก็บอกว่าเขาก็ไปค้นหาแล้ว
อืม
เขาก็ไปดูใน YouTube เหรอ
อืม YouTube
อ้าว พี่อนันทศักดิ์ก็ไปดูใน YouTube ไปค้นหาเจอมา ก็มาบอกเราว่านั่นที่เราเคยแนะนำมาสามปีแล้วถูกไหมครับ แนะนำมาตั้งสามปีแล้วไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
เอาล่ะครับ แล้วมาเราเรามาเริ่มทำยังไงครับถึงเริ่มฉีดยังไงครับพี่สุนันท์ครับ เมื่อฉีดมากี่เดือนมาแล้วเนี่ย
เข้าสามเดือน
เข้าสามเดือนก็หมายความว่านับย้อนกลับไปนี่ผมบันทึกเทปอยู่ที่ ประมาณวันที่เจ็ดนะครับกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับนับกลับไปนี้ก็คือสิงหาถูกไหมครับถูกไหมครับแล้วก็ มิถุนากรกฎาสิงหาก็ต้องประมาณเดือนมิถุนาสิครับก็แปลว่าที่นี่ครับเป็นเรื่องของการเพิ่งมาเชื่อ แล้วใช้เริ่มต้นที่เดือนมิถุนายนนะครับของปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้เองนะครับก็คือมาอยู่ที่ประมาณสามเดือนเอาละครับ ผมขอถามก่อนนะครับ ว่าก่อนที่มันมาได้สามปีประมาณสามปีสี่เดือนถูกไหมครับ ลักษณะต้นมันเป็นยังไงครับ
ตอน มันไม่ใหญ่ซึ่งใบก็เล็ก
ต้นก็ไม่ใหญ่
อ่า
ใบก็เล็กนะครับ
อ่า
ยังไงอีกครับ
กิ่งมันก็มันบอกไม่ถูก
คือดูแล้วไม่สวยบ้างเถอะ
ไม่สวย
คือบอกไม่ถูกนี่เพราะว่าบอกไปบอกในความไม่สวยมันบอกไม่ถูก ผมถามอนาคตดีกว่า นะครับในอดีตคือใบเล็กต้นไม่ใหญ่นะครับ ไปถามตรงที่ว่าเมื่อ พี่สุนันท์ได้รับ ฉันทานุมัติจากพี่อนันทศักดิ์แล้วเนี่ย พี่สุนันท์นำมาใช้คู่หูเนี่ยครั้งแรกที่ฉีดเมื่อเดือนเอ่ออะไรอะมิถุนาที่ผ่านมานะครับวันแรกที่ฉีดนั้นใช้อัตราส่วนผสมยังไงครับ
มิถุนายน ลิตรหนึ่งใช้น้ำพันลิตร
อันนี้ไคโตซานหนึ่งลิตรหนึ่งซองน้ำพันลิตร
อืม ตัวน้ำพันลิตร
แล้วเราพ่นไปยังไงครับ พ่นไปที่ต้นที่รากที่ใบยังไงครับ
ร้อนทางทางกิ่งทางใบทางดินนั่นแหละ
โอ้กิ่งใบดิน
รอมัด
นะหมดเลยพร้อมกันพร้อมเลยทีเดียว
รอมัด
เราก็ ใส่ไปเต็มเลยจัดหนักจัดเต็ม
โรไม่มี ไม่มีโรอ่ะ
ไม่มีโรค
ไม่มีโรอ่ะ
โชคดีไม่มีโรคนะครับ
แล้วที่ก่อนนั้นนั่นนั่นเดี๋ยวนั้น
อ๋อนี่เหรอครับ
นั่นนั่นแหละมั้ง
ไอ้ต้นที่
นั่นหัวตอ
นั่นหัวตอไอ้นั่นคือ
นั่น
คือหน่อมาปลูกใหม่ไอ้ต้นมาปลูกใหม่ใช่ไหมครับอ่าอันนั้นต้นมาปลูกใหม่ก็หมายความว่าอันนั้นก็มีตัวอย่างนะครับตอตายไป
หลายต้น
หลายต้นเพราะว่าเรื่องเนื่องจากอะไรครับ
ก็หญ้าเลย
จากหญ้าจากยาที่เขาเอามา
นั่นแหละ
ที่เขาเอามาเมื่อคราวก่อน มันสะสมจนต้นตายไปนะครับก็คงไม่โทษแล้วนะครับว่าเป็นตรงนั้นหรือเปล่านะครับแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วสูญหายไปเสียหายไปเยอะเลยจำนวนมากถูกไหมครับเอาละครับมาถึงว่าหลังจากที่พี่พ่นไปนั่นนะสูตร นะครับหนึ่งซองหนึ่งขวดน้ำพันลิตร แล้วพ่น ระยะนานเท่าไหร่ครับ กี่วันครั้ง
เจ็ด
เจ็ดวันครั้ง จนมาถึง สิงหาที่ผ่านมาเจ็ดวันเจ็ดวัน เห็นการเปลี่ยนแปลงครับจาก สภาพเดิมอ่ะ
เปลี่ยนมัด
ไม่อะไรเปลี่ยนบอกผมบ้าง
เปลี่ยนใบเปลี่ยนถ่ายใบมัดใบเก่าๆที่ใบเล็กๆมันจะไปมัด
ครับ
นี่เราใบใหญ่อยู่นี่
นี่รอใบใหญ่นะ
อ่า
ครับโอ้
ใบจุดนี้ใบใหญ่
ชุดใหม่นี่ใบใหญ่ทั้งสิ้นเลย
อ่า
แต่ถ้าแบบเดิมเขานั่นไอ้ใบเล็กๆทั้งนั้น
ใบเล็ก
มันก็สลัดไปหมดแล้วเปลี่ยนไปเลย
ถึงไปหมด
ตอนที่มันเปลี่ยนมันเปลี่ยนตอนเราฉีดมาเจ็ดวันเจ็ดวัน
ชิดเนี่ยชิดชิดตัวเนี้ย
กี่วันครั้ง
เจ็ดวัน
แล้วไปกี่วันมาถึงสลัดใบ
ก็บอกเป็นทุนตอนนี้
แต่รู้ว่ามันค่อยๆสลัดไปเรื่อยๆ
พอมันพอมันแต่แต่หยดไม่ถึงกับใบเก่ามันจะออกมัด
อ๋อทอนแตกยอดใหม่มันก็สลัดใบเก่าทิ้งแตกยอดใหม่ก็สลัดใบเก่าทิ้ง
อ่า อ่า
ก็เรียกว่าแตกมาสามเดือนนี่แตก
เย้ย
ใหญ่
เนี่ย
ตอนนี้พี่อนาศักดิ์มาเห็นตอนนี้เพราะเพิ่งได้สามเดือนถูกไหมครับ แล้วเขาว่ายังไงบ้าง
ไม่เอาไหนละพี่ก็เยอะอยู่วะ เอาตัวนี้ตัวเดียวอะไรวะ
ไม่เอาไหนอีกแล้วหมายความว่าไม่เอาอันไหนอีกแล้วไม่เอาตัวไหนอีกแล้ว
อ่า
ตัวเนี้ยดีที่สุดนะ
ดี
นี่ใช้มาสามเดือน นะครับก็คงบ่งบอกได้แค่นี้เพราะมันยังบอกอะไรมากไม่ได้มันแค่ว่าผิดหูผิดตา
พี่ตัวไปตา
ผิดหูผิดตายอดออกนะครับยอดแตกออกมาใบที่เล็ก รีบเรียวต่างๆก็ร่วงไปใบเก่าก็ร่วงไปใบใหม่มาใหญ่ขึ้น
อืม
เขียวขึ้น
แก้ว
ครับดูแล้วรู้สึกสดชื่นขึ้นไหม
ใบมันนะ
ใบมัน <laughs> เอาผมถามแค่นี้พี่พี่ไก่คาดว่าสองร้อยกว่าต้นเนี่ย ถ้าจะได้เนี่ยโดยสายตาที่พี่ไก่คุกคีเชี่ยวชาญอยู่ในวงการเนี่ยพี่ไก่ลองดูให้ผมซิว่าสองร้อยต้นเนี่ยจะได้สัก
อืมอืมอืม
กี่ร้อยลูกกันกี่พันลูกกัน
ปีแล้วสักสองพันก็พอมั้ย
สองพันลูก
อืม
นี่นะ โอ้โหพี่อนันทศักดิ์ครับ วันนี้ก็ไม่มาก็ไม่ได้คุยแต่คุยกับคนที่มาแนะนำพี่และหวังดีกับพี่มาตลอดระยะเวลาสามปีนะครับเมื่อพี่เชื่ออย่างนี้พี่สุนันท์บอกอย่างนี้ผมคงต้องมาติดตามแหละครับว่าโอกาสหน้าที่ว่าได้ สองพัน ลูกถูกไหมครับ สองพัน กว่าผลนะเราคงไม่รู้ว่ากี่กิโลแล้วครับแต่ สองพัน ลูกก็ได้แน่
ได้แน่นอน
ได้แน่นอนพี่สุนันท์บอกว่า สองพัน ลูกได้แน่นอนอันนี้ก็คือเครื่องยืนยันจากการที่พี่สุนันท์นะเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญและผ่านงานด้านนี้มาและก็ไปแนะนำทุกสวนด้วยคู่หูถูกไหมครับแล้วก็ลูกหลานของพี่เองก็เป็นคนที่ ที่ดูแลด้านนี้โดยเฉพาะเลยนะครับผลิตภัณฑ์คู่หูมหัศจรรย์ตอนนี้ สวนแห่งนี้มันมีหญิงเกษตรนะครับพี่พี่ไก่พี่สุนันท์เนี่ย
ปุ๋ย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 ใช่ไหม
ปุ๋ยทางดิน
ก็บอกมาแล้วบอกมาแล้ว
ตราหญิงเกษตร กำลังจะเริ่มมาใส่ เรายังไม่ได้ใช้ใช่ไหมครับ
ยังยัง
แต่กำลังจะนำเข้ามาใช้แต่
อยู่ อยู่หลังสวน
อยู่หลังสวนอยู่ที่
กับย่าบนนี้ก็อยู่หลังสวนอยู่
หลังสวนนะครับโอเค
ซื้อมาไว้หมดแล้ว
ซื้อมาไว้หมดแล้ว พี่สุนันท์ครับ พี่หลายครั้งที่พี่ไปบอกใครต่างๆแล้วเขาก็จะมักที่บอกว่า อย่างอื่นดีกว่าตัวโน้นตัวนี้ดีกว่าและพี่สุนันท์ก็พยายามที่จะ ทำให้เขาจนวันนี้สำเร็จมาก็เอาเข้าปีที่สามถูกไหมครับ พี่สุนันท์จะบอกยังไงกับคนที่กำลังลังเลถอยหน้าถอยหลัง แล้วเสียเวลาไปเป็นระยะเวลาตั้ง สองสาม ปีครับพี่สุนันท์ช่วยบอกพี่น้องเกษตรกรด้วยครับ
ก็เขาเลยแปลงนี้เป็นแปลงทดลองอยู่ สมัครก็เป็นหลายหลายคนแล้ว
ครับ
กลับนะเอ๋ที่กลับมาแล้ว
ครับ ครับ
สมัครไปโอ้ตัวนี้มาจ่ายนะ
อ๋อ ขณะนี้เพื่อนของพี่พี่เอ๋พี่อนันทศักดิ์นี่นะ
อืม อันนั้นซักนะ
เขาก็ได้ มาสมัครใช้ไปหลายคนแล้วก็แปลว่ามันเริ่มมีความเชื่อกันเพิ่มมากขึ้นถูกไหมครับ
เชื่อ
และถ้าท่านอื่นที่เขายังเป็นแบบนี้อยู่พี่อนันต์พี่สุนันท์จะบอกเขายังไงครับ
ถ้าบอกไม่เชื่อผมก็ไม่รู้จะทำแบบไหน ไหนนะไม่ก็รวยนังเบ้
ครับ
จริง
อืม
ติดต่อหลังพระ
อ๋อครับโอ้พูดแล้วผมนี่ชื่นใจมากเลยนะครับ พี่สุนันท์ครับ ผมลืมไป ตอนที่พี่อนันทศักดิ์เขาใช้เป็น แสนแสนที่เมื่อกี้บอกผมนะครับปีละเป็นแสนแสนนะ ตอนนี้พอเรามาใช้เฉพาะคู่หูเนี่ย พี่อนันทศักดิ์เขารู้สึกว่ามันลดลงไปเยอะไหมครับ
ลดลดมา
ลดยังไงครับพี่ มันกี่เปอร์เซ็นต์กันสมมติว่า ทุกครั้งนะใช้แสนหนึ่งถ้ามาถึงของเราเนี่ยมันใช้ไปสักกี่หมื่นกี่พันกันทีเดียว
อยู่ก็ไม่ถึงสี่หมื่นนะ
ไม่ถึงสี่หมื่นใช่ไหมครับ
ไม่ถึงนะ
ไอ้ที่เคยใช้เป็นแสนเนี่ยลดลงมาเหลือประมาณสี่หมื่น
อืม
โอ้นี่ก็ ไปถึงเขาเรียกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวท่านที่เคารพครับก็ถือว่านอกจากลดต้นทุนแล้วนะครับแล้ว
ลดต้นทุนตัวนี้
ถูกไหมครับ
ถูก
แล้วก็ไปเพิ่มเนี่ยไปเพิ่มผลผลิตด้วยนะครับและสำคัญ มันไม่ใช่เคมี
นั่นแหละ
มันไม่เป็นพิษเป็นภัยต่อคนถูกไหมครับและกับคนแวดล้อมแวดข้างกับผู้บริโภคด้วยและสำคัญมันเพิ่มผลกำไรอ่ะเราก็ยั่งยืนสุขภาพเราก็ดีพี่สุนันท์ว่างั้นไหมสุขภาพเราก็ดีสุขภาพพืชก็ดีคนไปกินพืชที่ทำมาจากเราก็สุขภาพดีโอ้ท่านที่เคารพครับแล้วมันก็นี่ครับลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตพิชิตเงินหลายล้านทีเดียวนะครับทางนั้นใช้แล้วดีครับใช้แล้วรวยแล้วนี่ พี่ไก่และพี่สุนันท์ก็บอกต่อบอกต่อท่านแล้วนะไม่เชื่อพี่สุนันท์ก็บอกว่า ปวดหัวเหมือนกันแต่คนปิดทองหลังพระอย่างพี่สุนันท์ยังทำหน้าที่นี้อยู่ต้องขอขอบคุณพี่สุนันท์เป็นอย่างสูงครับที่ได้ให้ข้อมูลแล้วก็ถือเป็นผู้ปิดทองหลังพระอย่างแท้จริงประกาศข่าวดีนี้ต่อไปครับเชื่อก็รวยไม่เชื่อก็อยู่อย่างนั้นถูกไหมครับ <laughs> ครับพี่สุนันท์ครับขอบคุณมากครับพี่ไก่ครับขอบคุณมากครับที่ได้ให้วิทยาทานแก่พี่น้องผองเพื่อนผู้รักความก้าวหน้าและความยั่งยืนด้านการเกษตรวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนและพี่สุนันท์นะครับต้องขอขอบคุณผู้ที่กำลังติดตามและรับชมคลิปนี้ขอทุกท่านนะครับนำเอาส่วนที่ผลประโยชน์ที่พี่ไก่ซึ่งเป็นผู้ปิดทองหลังพระได้บอกไปแล้วไปปฏิบัติตามรับรองได้ว่าใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้วันนี้ผมและพี่สุนันท์ขอลาไปก่อนครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ เวอร์แพนหญิงเกษตรใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้เย้